ไม่อยากโดนโกงจากการซื้อขายมอเตอร์ไซค์นะครับผมฟังทางนี้ก่อนเลยนะฮะเรารับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงด้วยนะครับจากร้าน Wolfper Bike นะครับผมนะไปถึงที่มีพนักงานของเรานะครับเตรียมเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับรถทุกคันเนี่ยมันมีเล่มเขียวถูกไหมครับเอกสารราชการทุกอย่างก็จะเป็นของลูกค้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เอกสารจะต้องรัดกุมจะต้องมีลายเซ็นที่ถูกต้องจะต้องมีการเขียนกำกับที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานของเราไปดูแลคุณถึงหน้าบ้านในการซื้อและการขายนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอนนะฮะเวลาจะขายรถทั้งทีไม่ใช่นึกจะขายใครก็ขายได้บางทีขายไปแล้วอาจจะเกิดความพะวงใจอาจเกิดความกังวลใจก็ได้ถูกไหมครับผมเรามีทีมงานของเราไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านและนี่ครับคือผลลัพธ์ครับคุณผู้ชมนี่คือลูกค้าที่ขายมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะว่ามีรถคันเข้ากันมากมายขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งซื้อทั้งขายสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมมีการ service มีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะฮะคอยติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถแค่มือเดียวรถบ้านแท้ เล่มพร้อมชุดโอนครบ book service มีด้วยคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยถูกหลักอนามัยเลยนะครับผมบริโภคกันอร่อยเลยนะฮะมันเป็นรถที่ออกทริปก็ได้นะครับใช้ในเมืองก็ดีนะฮะแล้วคันนี้รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมใหม่มากนะครับผมนะอ่าสภาพดีนะครับวิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โล แถมแต่งมาให้เราด้วยนะครับคุณผู้ชมมีอะไรกันบ้างมาดูกันนะฮะมีตัวจับ mounting นะครับผมตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี มีที่แขวนแกงในตัวเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะไม่ใช้ก็ป้าเก็บกลับไปนะครับเรียบร้อยนะ crash bar ใส่มาให้เรียบร้อยสวยเลยนะครับผมของ Motowolf ด้วยนะฮะแบรนด์ดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับมาพร้อมกับนี่เลยฮะ Astro นะครับผมเป็นตัว Spotlight size mini นะครับผมอ่าไม่นี่ไม่ไม่มินิซะทีเดียวเนาะต้องบอกว่าไฟ size minimum ดีกว่านะครับประมาณนี้นะมันมีเล็กกว่านี้นะครับส่องสว่างดีนะครับผมกว้างไกล cut off เยี่ยมนะครับอ่ะก็เอาไว้ใช้งานกันได้เลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็เอ่อดิสเบรกนะครับผมนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับวิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลแท้ๆจะบอกว่าปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยพี่แกไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเพราะว่าจอดคลุมผ้าอย่างเดียวใช้รถเก๋งอย่างเดียวนะครับแกบอกแกออกรถมาใหม่แกเห่อะมากนะฮะตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับผมอ่ะก็เรียกได้ว่าอ่ะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
แล้วหลังจากที่เราเอามาปัดฝุ่นนะครับผมก็ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike นะครับพบว่าแบตเตอรี่นะครับจอดนานนะฮะก็ค่า ซี ซี เอ ต่ำแล้วนะครับก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยทันทีนะอ่าเรียกว่าได้ลูกใหม่กันไปเลยทีเดียวนะครับผมใช้ยาวๆรถสวยระดับที่ว่าเนี่ยตรงแฮนด์ตรงอะไรพวกนี้ปกติถ้ารถใช้มานานเนี่ยมันจะเป็นรอยขีดข่วนซะเยอะถูกไหมครับแต่คุณดูดิไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมย้ำว่าไม่มีเลยนะครับผม รอยน้อยมากๆนี่ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีแบบเหมือนไม่ได้มีเคยมีคนซ้อนกันมาก่อนนะฮะจะมีก็แบบรอยสะเก็ดหินดีดโหน้อยน้อยมากนะครับอ่ากองหลังนะครับตีเป็นแถมไปนะใช้งานได้ปกติแต่ว่าหากุญแจไม่เจอนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเบาะนวมนุ่มอะไรมีมาครบนะครับแต่ว่าไม่มีกุญแจแต่สามารถล็อกแบบนี้ได้ครับนี่ฮะก็คือเอาไว้ใส่แกงใส่นู่นใส่นี่ได้เนี่ยสะดวกสบายนะครับปลดล็อกได้นะครับผมปลดเร็วด้วยนะอ่ะแล้วก็แร็กเป็น Triple S นะครับแข็งแรงทนทานราคาราคาเอาเรื่องอยู่นะเออแล้วก็นี่ฮะฝั่งนี้นะครับผมแคร้งสวยสะอาดตานะครับไม่มีล้มชนกระแทกมาแต่อย่างใดนะฮะแคร้งเครื่องสวยขาวใสสะอาดนะครับเป็นตัว อี เอฟ ซี พัดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมลดแรงเสียดทานของเครื่องชุดข้างได้ดีนี่ผมให้ดูตรงนี้นะครับซูมเข้าไปเลย mark เดิมสีฟ้ายังอยู่เลยเห็นไหมครับทุกจุดเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมนะเนี่ยนี่ก็หนึ่งจุดนี่ก็อีกหนึ่งจุดคือเรียกได้ว่าเป็นรถที่สะอาดสะอ้านมากๆนะครับรถมือเดียวนะฮะแล้วการันตีว่าไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมไปเจอลูกค้ามาเองโดยตรงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงนะครับผมแล้วนี่ฮะตีนเป็ดนะครับผมของ Semspeed ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับ crash bar นี่หุ้มมาถึงตรงด้านล่างนี้เลยนะคือออกทริปได้เลยอะสปอตไลท์ก็มีกล่องหลังก็มีนะครับชิวหน้าเนี่ยเดิมๆเขาก็ใส่ตัวนี้มาให้ด้วยตัวปรับระดับลมนะครับอ่าถามว่ามีไว้ทำไมนะฮะจริงๆอ่ะเดิมๆก็ดีอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับอ่าเพียงแต่ว่าเวลาที่อ่าออกทริปไกลๆแล้วก็ใช้ความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ตัวสุชิวที่สูงนะฮะยืดไปสุดแล้วเนี่ยนะครับผมบางทีเนี่ยถ้าคนตัวสูงสรีระร้อยแปดสิบกว่าแบบผมเนี่ยหัวมันจะยังโดดเด่อยู่ประมาณนี้นะครับหัวจะประมาณนี้ซึ่งอ่าลมที่มันตัดมาเนี่ยมันไม่พอนะครับพอมาได้ตรงนี้ปุ๊บนะฮะมันทำให้ลมเนี่ยมันเชิดขึ้นไปข้างบนนะครับทำให้หัวมันไม่ถูกแบบโบกเล่นซ้ายขวาซ้ายขวานึกออกไหมฮะนั่นแหละครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากๆแบตเตอรี่อย่างที่บอกครับเพิ่งเปลี่ยนไปเนาะยังไม่สตาร์ทในสิบสองแล้วนะปกติเนี่ยรถถ้าแบตเตอรี่ใช้มาพักนึงเนี่ยยังไม่สตาร์ทมันก็จะประมาณสิบเอ็ดกว่าๆนะครับผมนี่ สิบสองจุดหนึ่ง ตลอดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวพอสตาร์ทปุ๊บมามาสตาร์ทเลยดีกว่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะพอสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้น สิบสาม สิบสี่ นี่เลยฮะนี่ขึ้นมาทันทีนะครับ สิบสามจุดเก้า นะครับผมนะก็แบตเตอรี่ลูกใหม่ชิลไฟฟ้าติดครบปกตินะครับผมไฟเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นไฟฉุกเฉินแล้วกันนะครับจะได้ดูไฟเลี้ยวกันหมดเลยนะนี่ฮะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดทั้งหน้าทั้งหลังติดครบหมดสีดำด้านดูดุและหล่อไปในตัวดูเนี้ยบไปในตัวเลยนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมนี่บิดคันเร่งให้ดูนะครับอ่าตัวเช็ค ยี่สิบ จุดผ่านมาตรฐาน Wolfper Bike เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับรถมือเดียวเท่านั้นด้วยนะเออควันขาวไม่มีนะครับเดี๋ยวให้ดูกันเนี่ยปึ๊บส่องไปที่ท่อกันนิดนึงนะฮะอ่ะ นี่ฮะควันขาวไม่มีครับคุณผู้ชมอ่าเป็นไง ครบถ้วนนะครับผมระบบไฟสมบูรณ์นะครับสามารถเปิด trigger ได้นะครับนี่เปิดปิดติดได้ trigger ได้หมดนะครับแล้ว trigger เนี่ยสปอตไลท์ติดด้วยนะส่วนสปอตไลท์นี่นะครับสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้อ่าเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนี่อันนี้เปิดอยู่นะเห็นไหม อ่าเห็นไหมนี่นะครับเวลาเปิดปิดมาตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่เลยฮะนี่ครับเปิดปิดได้เห็นไหม อ่าเรียบร้อยนะครับอ่ะเรียกได้ว่ามีทุกอย่างให้ใช้ที่คุณอยากจะใช้แล้วราคาย่อมเยาด้วยนะครับผมรถมือเดียวแบบนี้อ่ะมาดูใต้เบาะกันหน่อยนะครับจะบอกว่ามันมี book service ด้วยนะเออนี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมเล่มพร้อมนะ book service คู่มืออะไรมีครบนะครับเข้าศูนย์พันโลหกพันโลหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลทาง Wolfper Bike ไม่นิ่งนอนใจครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลยนะครับสำหรับใครที่เผื่อแบบว่ายังไม่มีเวลาไปเข้าศูนย์แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปเข้าศูนย์ก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ book service มีครบนะฮะเปิดราคาเร้าใจกันเลยสีดำยอดนิยมนะครับแล้วดุเท่แบบนี้นะฮะในราคาแค่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีเก้าร้อยด้วยนะคุณผู้ชมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับผมนะอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองอ่ะเรียกว่า service ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ผ่านมาตรฐานเรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเรียบร้อยครับคุณผู้ชมพร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะและบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการันตีอ่ะไม่ไม่เกี่ยงรับประกันนะครับผมเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวการันตีไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญเลยนะครับผมในกรุงเทพปริมณฑลมีบริการ on-site service ด้วยปกติรถเนี่ยมือหนึ่งมือสองคุณซื้อไปเวลารถมีปัญหาต้องซ่อมเนี่ยนะครับผมคุณก็ต้องเอารถไปที่ศูนย์เองถูกไหมครับแต่นี่เรายกทีมงานไปให้ถึงหน้าบ้านคุณถ้าแก้ไขได้แก้ไขเลยถ้าแก้ไขไม่ได้ยกกลับมาดูแล service ให้และเอากลับไปส่งให้ถึงบ้านนะครับทุกอย่างนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอยู่ในรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยนั่นเองนะครับผมนะเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรในกรุงเทพปริมณฑลเรา on-site service กันให้เลยทันทีนะครับผมนะเรียกได้ว่าบริการเนี่ยเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับแล้วใครที่หา Forza หรือเอาง่ายๆใครที่หา เอ ดี วี หรือ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะจะไปซื้อมือหนึ่งอยู่แล้วประมาณแสนต้นเนี่ยนะครับแล้วแบบว่าเอออยากลอง Forza หรือว่าเออมันแบรนด์เดียวกันอะไรก็หาง่ายเหมือนกันนะครับอยากได้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย โคตรจะคุ้มค่าครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีทั้งชิลไฟฟ้านะมี traction control นะครับ เอ บี เอส ก็มีทั้งล้อหน้าล้อหลังมาครบนะครับและมีของแต่งมาด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ควรพลาดเลยไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะครับผมคันนี้สวยๆใสๆเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับใครที่อยากจะหารถไว้ใช้งานนะ สแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาได้เลยนะครับหรืออยากจะขายรถนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมให้ราคาสูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางรับรถถึงที่ และโอนจ่ายตรงนั้นหน้างานเดี๋ยวนั้นไม่ต้องรออนุมัติอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับผมมีทีมงานระบบปิดเตรียมเอกสารไปให้คุณเซ็นด้วย คุณไม่ต้องเสี่ยงมิจฉาชีพเลยแม้แต่กระดิกเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าให้มืออาชีพอย่าง Wolfper Bike ดูแลทั้งซื้อทั้งขายนะครับผมนึกถึง Wolfper Bike นะครับอุ่นใจสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมเพราะเราไม่ใช่แค่ซื้อแค่ขาย เราซื้อขายความสบายใจครับไปด้วยนะครับผมนะวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ